มาสวัสดีครับทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้เราจะมาลุยลีกกันนะทุกคนเนื่องจากว่าเราก็ได้ไปถึง5ลีกแล้วผมจะบอกว่าผมเจอแค่2ตัวเองในลีกจาก1ถึง5นี่นะ ผมเจอแค่ฮุนกับสุสาครทุกคน แต่ว่าตอนนี้เจอกับ องครัชทายาท มันวอนนะเจวอนเลย อันนี้คือเจอสายวิกเลยนะน่ากลัวแบบเนี้ย ตัวนี้คือเป็นการต้านทานสำหรับสายลมอย่างเดียวนะ แล้วก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะมาเล่นด่านนี้ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกดีไหม ถ้ามันเล่นแบบนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวมันจะได้ขังคุกไปเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหไม่ได้แบบนี้ มันไม่ชาร์จไม่ต้องห่วงทุกคน มันไม่ชาร์จมันไม่ชาร์จอยู่ตรงนี้ก็ดีเลย เราก็ เบิ้ล12กลับหลัง เราต้องแบบถ้าเกิดนางไม่ตุยนะเราจะตุยแทนทุกคน เบิ้ล12อีกทีนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ขังคุกหน่อยลูก โดนแน่ ตุย แต่นี้เจอหมิงหมิงนะ เล่นก่อนเฉยเลยทุกคน อยากเล่นเป็นคนที่สองแต่ได้เล่นก่อนเฉยเลย ก่อนหนึ่งเราก็ต้องไปชาร์จโล่ก่อนนะ คือทอยยังไงก็ได้ให้โล่เราออกเยอะๆนั่นก็คือเราจะต้องเบิ้ลหลายๆครั้ง ให้ไป วาร์ปด้วยไปไงล่ะ เตรียมตัวโดนได้เลยตอนนี้ หนึ่งครั้ง ตรงหน้ามันไม่ออก โอ้โห มันยอมเนรเทศนะเนี่ย อ๋อ มันวางกับดักไว้ มันจะขังคุกนี่แหละ คือเป้าหมายของมัน แผนชั่วของมัน ถอยกลับหลังไม่ออกแน่ คิดนานแบบนี้ สมน้ำหน้า แต่อันนี้แหละเธอเอ๋ย ไม่ต้องไปไหนไกลเบิ้ลสองนี่แหละ มิงมิงก็มิงมิงเถอะ ถ้าฉันได้โอกาสนะ เธอตุยแน่ บอกแค่นี้แหละ เธอจะยอมดีๆหรือจะยอมด้วยน้ำตา คนสวย อัญเชิญทำลายโลกไปอีกหนึ่ง ตบตรงนี้เลย โอ้ มันต้องอย่างนี้ ตอนนี้มันทำไม่มีปัญญาทำอะไรเราแล้ว เธอจะยอมตุยดีๆหรือจะยอมตุยน้ำตา ยอมตุยดีๆนะทุกคนตอนนี้ เจอเดททุกคน พื้นที่ไฟเหมือนกัน โอ้โห กดข้างหน้าได้เล่นก่อน กดข้างหลังก็ได้เล่นก่อนนะ เนี่ย เดทเจอหมัดสาบนี่ ไม่ใช่สิ เดทคอมโบหมัดสาบนี่เป็นอะไรที่รับมือยากมากจริงๆทุกคน เพราะว่าเราไม่มีการเอฟเฟกต์อันตราย เรามีแค่ไอ ออฟเสริมเฉยๆนะ 40% แต่นี้โลกไม่ชาร์จอีกต่างหาก เอาไม่เบิ้ลอีก โล่ไม่ชาร์จเลย รู้ชะตากรรมตัวเอง เอาดูของเขาวาร์ป ขังคุกเอยล้มไปเลยแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว ให้โดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิด เดี๋ยวก่อนนะ ออกไหม เขาก็จ่ายเหมือนกัน ลองดูสิ เอาไม่จ่ายด้วย อีชั่ว ย้ายอีก ล้ม ทุกคนล้ม ไม่ต้องทำอะไรแล้วแบบนี้ล้ม แต่นี่เจอไนกี้นะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวตาต่อไปเราจะไม่กด หอกอะไรเลย เราก็เหมือนเดิมทุกคนทำยังไงก็ได้ให้มีโล่เยอะที่สุดนะ เราต้องเบิ้ลเยอะๆ เนี่ยโล่ไม่ชาร์จเลยนะ เบิ้ลอีกที ทีนี้เราก็9อยู่แถวๆนี้แหละทุกคน มันปาดาบมาแล้วทุกคนมันปาดาบมาแล้ว ไม่รู้ว่ามันส่องไอ้นี่เราหรือเปล่านะ จะบอกว่าไอ้เรามีสลับหลุมด้วยมันมีหลุมดำไหมมี ในนี้ใช่ไหม มีหลุมดำจริงด้วย มันเล่นเป็นด้วยนะเห็นแบบนี้ เฮ้ย เราโดนนะทีนี้ เรามีปัญญาอยู่ทุกคน มันเป็นอะไรอะบัตรเชิญเหรอ อ๋อเป็นบัตรเชิญเพราะมันมีกุหลาบอยู่แล้วโอเค เองจะเบิ้ลโหดเกินไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะสอนให้เธอดู แล้ววิธีการเล่นปัจจุบันนี้มันไม่ได้อะไรแล้ว ดูมันมาอยู่ โอ้มันไม่เบิ้ลทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พยายามยังไงก็ได้ให้มันแบบขังคุกมันเร็วๆโอ้โห กะจะขังคุกเขาเราโดนขังก่อนซะงั้น ใช้การ์ดแล้วทีนี้ กู้สิครับรออะไร เดี๋ยวโอเคเราป้องกันอยู่นะ โอเคแต่นี่แหละ เธอทำอะไรฉันเมื่อกี้ สาบไปหนึ่ง โอเคมันตุยแน่แต่นี้ นี่แหละที่ผมบอกว่าหลายคนที่บอกว่าทำไมไม่ใส่กุหลาบสาบอะไรแบบนี้ทุกคน มันไม่มี กุหลาบสาบในปัจจุบันนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วนะ สำคัญไม่สำคัญก็ต้องดูเอาเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมกุหลาบสาบสำคัญอยู่ไหม มันอาจจะสำคัญกับบางตัวนะ แต่พวกพื้นที่ไฟปัจจุบันนี้มีตั้งหลายตัวไม่ว่าจะเป็นหมิงหมิงสุสาคร เดทขาวเดทดำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรอะผีเสื้อดู มีตั้งเยอะ กุหลาบสาบคือเป็นอะไรที่แบบ อีกตัวหนึ่งที่แบบไม่ได้ใช้ ไม่โดนกุหลาบสาบแล้วมันจะไม่เป็นอะไรคือมันวอนอีกตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ยังมีไอ้พวกแบบป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายพวกนั้นอีก ซึ่งมันไม่คุ้มนะ อย่าเอามาใส่เลยผมบอกแค่นี้แหละ นี่เป็นสาเหตุที่ผมจะบอกว่าแบบกุหลาบสาบมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วเพราะปัจจุบันนี้ พื้นการขังคุกอะผมว่าสำคัญมากขังคุก สาบอะไรแบบเนี้ย แต่กุหลาบสาบนี่กุหลาบไอ้สาบหุ่นกระบอกสาบหุ่นไล่กากับ สาบ ไอ้สาบกุหลาบแบบมันต่างกันนะสาบหุ่นไล่กาไอ้พวกเนี้ยสำคัญอยู่ ขังคุกนี่สำคัญมากแต่ว่าไอ้พวก กุหลาบสาบแบบมันไม่ได้สำคัญอะไรแล้วทุกคน เนี่ยเห็นไหมเจอผีเสื้อเห็นไหม เอาอีกครั้งสิ ได้เล่นก่อนอีกแล้วไม่น่ากดก่อนก็ได้เล่น พาทอยคนนี้เจอบ่อยมากไม่ใช่คนนี้คือแคลนนี้ว่างี้เถอะ เจอบ่อยมากจริงๆผีเสื้อเป็นอะไรที่โจมตีหนักหน่วงนะทุกคนอันนี้เป็นคอตูมด้วย เราจะเอาปัญญาอะไรไปสู้เขาเนี่ยอย่าพูด ฉันไม่ว้าหรอก อยู่ตรงนี้แหละ ดูมันวาร์ปมาเลยนะ ขังคุก 100% ตรงมาคอยพูด ส่งตรงหน้า ขังคุก นั่นออกจริงด้วย เอามันกล้าที่จะลงนะเนี่ย เอ้ย อะไรวะ เตรียมตัวโดนเลยแบบนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ล้ม พาทอย ได้เล่นก่อนเฉยๆแหละ มาดูกันว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมทุกคน มาดูกันอีกที ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเราก็มีโอกาสที่จะชนะนะ ไม่ใช่ดิ มีโอกาสที่จะแพ้ถ้าเกิดว่าเราได้เล่นก่อนเงี้ย มาดูกันคนเล่นแบบโคเจอตัวไหนก็ได้ ผมไม่กลัวขอเล่นเป็นคนที่สองหน่อยได้ไหม ขอแค่นี้แหละ เจอเดทนะ เราจะไม่จับอะไรเลยนะ ให้เขาจับก่อนทุกคน เพราะว่าทุกครั้งที่เราจับเราได้เล่นก่อนทุกตาเลย มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ไม่จับก็ได้เล่นก่อนเหรอ โอเค ไก่ทอย มา มีหมัดสาบนั้นว่าแล้ว เป็นตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ คล้ายๆกับตัวนั้นที่เราแพ้เมื่อกี้อะ น่าจะใช่ทุกคน น่าจะใช่ ผมคิดว่าน่าจะใช่ มา ขออีกตาเดียวขอชนะหน่อย ไม่ได้สิทธิ์นั้นพี่จะบอกแค่นี้แหละ ดีนะที่ถอยไปด้านหลัง มานี่ก่อน ขังคุกหน่อยลูก เอาไม่มีเนรเทศก็สวยนะสิแบบนี้ ยังไง ไม่ต้องเชิญอะไรเลยแบบนี้ ด้านล่าง 11 ให้ได้ มันก็ตุยยังไงมันก็ตุย ใช้การ์ดไปเลยทุกคนเราโหดอยู่แล้ว เดทก็เดทเถอะบอกแล้วถ้าได้เล่น คนที่2และแล้วเราก็ได้ถึงตาที่9นะทุกคนลีกที่9อย่างสวยงาม นะ ไม่อยากจะโชว์เกือบหลับแต่กลับมาได้ เนี่ยเห็นไหมเจอบ่อยมาก แต่ว่า3ตาสุดท้ายไม่ใช่ดิ5 6 7 8 9 4ตาสุดท้ายนี่เราเจอแต่ไอ้พวกตระกูลพื้นที่ไฟเลยนะ ก่อนหน้าตาแรกก็เจอมันไอ้เจวอน องค์รัชทายาททุกคน ก็เป็นยังไงบ้างถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะสำหรับเซตที่ผมเล่นก็ลืมแนะนำไปเลยนะก็หลายคนน่าจะดูแล้วแหละเห็นแล้วแหละ ก็มีตามนี้เลยมีหมวกโล่ซุปเปอร์มี ปืนหมัดหุ่นไล่กานะไม่ใช่ปืนหมักเขาเรียกปืนหมัดสุดสาคร เกาะเนรเทศ แล้วก็โดรนดีเจนะทุกคน ส่วนกันวิกผมก็ใส่ไว้ในนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคลิปเราก็จะใกล้จะครบ 1,000 แล้ว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ